ครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับ channel คนขายSony นะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นเลิกเป็นวันที่สินค้าใหม่เข้ามาอีกแล้วเนาะ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะ ราคาประหยัดเป็นรุ่น Entry ชื่อว่า bravia 2 M2 เป็นรุ่น M2 เพราะว่าตัวที่เป็น M1 อ่ะ Sony ไทยไม่ได้เอามาขายปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็เลยเอารุ่นที่เป็น M2 เข้ามาขาย ตัวนี้เป็นตัวขนาด 50 นิ้วนะ 50 นิ้ว ชื่อว่า 50S20 M2 ก็เป็นรุ่น ขนาดกลางที่ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับเหมาะสำหรับคอนโด หรือห้องนอนในที่พื้นที่นั่งดูหรือว่าพื้นที่ระยะนั่งไม่กว้างมากหรือไม่ไกลมากเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะกล่องให้ดูนะว่าสินค้ามีหน้าตาแบบไหน ความสวยภาพสวยแบบไหนขนาดไหน แล้วก็มีอะไรเพิ่มมาบ้างสเปคอะไรเนาะก็เดี๋ยวจะมาทำการแกะกล่องไปด้วยกันเลยนะ โอเค สเปคก็รุ่นนี้บอกว่าเป็น bravia 2ขนาด 50 นิ้ว S20 M2 นะ มาพร้อมทีวีที่เป็น Google TV มีระบบ Google Cast หรือว่า Chromecast Cast หน้าจอมือถือขึ้นหน้าจอทีวีได้เลยนะ รองรับ AirPlay Apple TV แล้วก็ App Home แล้วก็เป็น 4K Upscale เป็น 4K X Reality Pro นะ สามารถ Upscale TV 4K ได้นะ ชื่อรุ่นคือ K50 S20 M2 นะ Sony เปิดตัวราคามาอยู่ที่ 24,990 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาทำแกะกล่องให้ดูเลยนะ รุ่นนี้เราก็กรีดได้เลยนะทุกคนนะ กรีดได้เลย กรีดกล่องได้เลย โอเคเดี๋ยวยกออกจากกล่องกัน อึ๊กจึง ถุงคู่มือติดมาอยู่กับถุงนะถุงคู่มือ สวยทุกคนสวยไร้ขอบสวย body สวยเลยทุกคน นี่สวยสวย50 นิ้ว เดี๋ยวลอกพลาสติกให้ก่อนเลย ลอกพลาสติกก่อน แนะนำทุกคนให้ลอกนะให้พลาสติกตัวนี้ลอกเลยนะทุกคนนะผมบางทีไปบ้านลูกค้า เขาไม่ค่อยชอบลอกกันแล้วเขาไม่อยากลอกกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ลอกได้เลยนะครับมันเป็นสูญญากาศ นี่ลอกได้เลยนะ ลอกมาเลยนะทุกคนนะ ถ้าช่างดูก็รบกวนลอกให้ลูกค้าด้วยนะ เดี๋ยวจะถามลูกค้าก่อนนะบางคนก็ไม่ชอบไม่ลอกจริงๆนะแต่ก็ลอกได้ผมว่าแนะนำว่าให้ลอกนะครับทุกคนนะ โอเค นี่นะ body มันไร้ขอบทุกคนสวยมากเลย นี่ body สวย ไร้ขอบเห็นไหมไร้ขอบสวยมาก นี่ความหนามันนะเท่านิ้วผมเลย บางกว่านิ้วผมอีก ด้านหลังสวย โอเคเดี๋ยวผมมาประกอบขาให้ดูนะ กดน็อตอยู่นี่นะน็อตอยู่นี่4ตัวนี่4ตัว โอเคมันจะมีร่องให้เสียบนะเนี่ยมีร่องให้เสียบแล้วก็เสียบเข้าไปให้ตรงร่องกันทุกคน นี่ให้มันประกบกัน แล้วก็ขันน็อต เอาแค่พอตึงมือก็พอนะทุกคนนะไม่ต้องยัดแน่นอะไรมาก ทีวีไม่ได้หนักมากนะทุกคน เอาแค่พอตึงมือก็พอ นี่ ไปถึงบ้านเอาทีวีนอนหายกับกล่องมันก็ได้หรือหายกับโซฟาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะง่ายๆ basic เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เอง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะทุกคน นี่มันจะมีร่องอยู่เสียบร่องเข้าไป โอเค โอเคแค่นี้ทุกคนง่ายๆเบสิกสำหรับการประกอบขาเนาะ โอเคต่อไปเรามาดูช่องต่อกันทุกคน ช่องต่อมี HDMI มี USB มาให้2พอร์ตเนาะ USB 2พอร์ตแล้วก็ Optical นะเป็นสัญญาณเสียงดิจิตอลแล้วก็ HDMI 4 ช่องนะ แล้วก็สายการ์ดที่เป็นสายการ์ด สาย AF หรือสายการ์ดบ้านเนาะ ตัวนี้รองรับ eARC นะสามารถ pass through ระบบเสียง Dolby Atmos ไปหา soundbar ได้นะ ก็ถือว่าให้ระบบช่องต่อมาถือว่าเยอะกว่ารุ่นปีก่อนนะ ให้มาเยอะกว่ารุ่นที่เป็นตัว 43X75 นะนี่ USB ให้มาถือว่าครบเลยทุกคน ตัวให้มาครบนะนี่ และด้านหลังก็สวยทุกคนนะด้านหลังก็สวยนี่ ด้านหลังก็สวย โอเคเรามาเซตภาษากันเลยทุกคนนะ เราก็เลือกภาษาไทย เปลี่ยนมุมมั่งนะทุกคนนะ เลือกภาษาเลือกประเทศ เลือกประเทศไทย ตั้งค่ารายการทีวีพื้นฐาน อินเทอร์เน็ตข้ามไปก่อนนะทุกคนนะ ข้ามอินเทอร์เน็ต สวัสดีนี่ยอมรับไปเลยทุกคน เริ่มต้น นโยบายความเป็นส่วนตัวกดไล่ลงมา แล้วก็ตกลงทั้งหมดแล้วก็ยอมรับดำเนินการต่อแล้วก็ปิดพลังงานไป รับรู้ด้วยเสียงก็ตัดไป แต่จะใช้เลขหนึ่งหมดเหมือนผมก็ได้นะเลขหนึ่งหมดไปเลย จะได้จำไม่ยากเนาะ จูนช่องข้ามไปก่อนเลยจูนช่องข้ามไปก่อนเลย อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อไปหลังนะ แล้วก็ตอนนี้ตั้งโต๊ะอยู่ แล้วก็ระบบ AirPlay ตัดไป แล้วก็แอปพลิเคชันถัดไป ฟีเจอร์การเข้าถึงก็ตกลงไปแล้วก็เสร็จสิ้น แค่นี้การตั้งค่าครั้งแรกในเปิดเครื่องมาเนาะเราก็ได้หน้าทีวีเป็นหน้า home นะBravia 2หรือว่าS20 ตัวนี้มาพร้อมทีวี Android Google TV ที่เป็น Android เวอร์ชัน12 นะ ผมเข้าไปให้ดูอีกทีนึง นี่นะมาพร้อมเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน12 นะนี่ บริการ Android 12 นะ ก็โอเค เรามาเปิดภาพกันนะ ตอนนี้ผมถ่ายย้อนแสงนะทุกคนนะ ภาพถือว่าสวยขึ้นดูสดขึ้นคมเข้มขึ้นมากภาพ ถือว่าสวยขึ้นนะ โอเค เรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของมันนะ ตัวนี้เป็นขนาด 50 นิ้ว ชื่อรุ่นว่า 50 S20 M2 หรือว่าเป็น 50 นิ้ว bravia 2 นั่นเองนะ พูดง่ายๆ ประกอบไปด้วย CPU ที่ชื่อว่า X1 4K Processor นะ ตัวนี้จะไม่รองรับ HDR Dolby Vision นะ ก็เลยไม่มี 4K HDR นะ X1 4K Processor แล้วก็มีตัว 4K Accuracy Pro ในการ Upscale ภาพที่เป็น 2K ให้เทียบเท่า 4K ได้นะ Upscale ภาพนะครับ แล้วก็มาด้วย Motion Pro 200 Hz ก็คือ frame rate ที่ 60 Hz หรือ 60 frame rate ก็ถือว่าภาพไม่กระตุกแล้วนะ เน้นดูข่าวดูทีวี เน้นดู YouTube ดู Netflix เนี่ยถือว่าภาพถือว่าไหลลื่นแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้อง 120 ก็ได้ เพราะ 120 มีไว้สำหรับเกม Play 5 เท่านั้น 120 ไม่ได้ช่วยรายการทีวี 120 ไม่ได้ช่วย YouTube 120 ไม่ได้ช่วยให้ภาพของดูหนัง Netflix ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีวงจรสีชื่อว่า Light Color Light Color เป็นวงจรสีตัวเริ่มต้นของ Sony ที่ให้ภาพออกมาคมเข้มและสีสดสวยนะครับผม แล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เพิ่มฟังก์ชันชื่อว่า Dolby Atmos มารองรับระบบเสียง Dolby Atmos เวลาดูหนังจาก Netflix ก็จะได้เสียง surround ที่ดูโอบล้อมเรามากขึ้น เสียง surround ที่ดูชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ไม่รองรับ Dolby Vision นะ ไม่รองรับระบบภาพ Dolby Vision นะตัวนี้ ถ้ารองรับ Dolby Vision ต้องข้ามไป Bravia 3 นะ และก็แน่นอนมาพร้อมทีวีที่เป็น Google TV นะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน12 มาพร้อม Google Assistant หรือสั่งด้วยเสียงได้นะ ตัวนี้สั่งด้วยเสียงที่รีโมทได้เลยนะ แต่ไม่เหมือน Bravia 3 สามารถสั่งที่ตัวเครื่องได้ด้วยนะ ก็เป็นข้อดีเป็นตัวเริ่มต้นนะเนาะ สามารถสั่งด้วยเสียงได้แล้วด้วยเหมือนกับตัวอื่นนั่นแหละเพราะส่วนมากเราก็สั่งที่รีโมทอยู่แล้ว เราไม่ได้มาสั่งที่ตัวเครื่องอยู่แล้วเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เมื่อกี้ Sony เปิดตัวราคามาที่ 24,910 บาทใช่ไหม Sony ที่ผมขายอยู่ที่ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจำราคาไม่ได้ โอเคทุกคน ขอโทษทีสินค้าเพิ่งมาจริงๆราคาที่ผมเปิดตัวโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,490 นะ ก็จาก Sony ก็เปิดตัว 24,900 ใช่ไหม ที่ผมเดอะมอลล์ทำราคาขายอยู่ที่ 19,490 นะ มีส่วนลดต่างๆ มีผ่อน0%ให้ 10 เดือน ยังไงเข้ามาดูรับการสาธิตสินค้าที่หน้าร้านได้ เข้ามาดูตัวจริงที่หน้าร้านได้นะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแกะกล่อง unbox สินค้ารุ่นใหม่ 50S20 หรือ 50 Bravia 2 นะครับผม ก็ยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆผมด้วยนะครับผมก็มีกำลังใจช่องผมเป็นช่องต้นทุนต่ำเนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะว่า เรา unbox กันในห้างเลยนะครับผม โอเคงั้นก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม